nutpinto channel สวัสดีครับพบกับผม nutpinto มาร์ตั้มในเกม OVERWATCH ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราพยายามจะอัดหลายรอบแล้วแหละจริงๆนะแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ <laughs> ไม่สำเร็จคือไม่ชนะนะครับ <laughs>
<laughs>
และทุกครั้งที่อัดก็จะแพ้นะครับก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันเดี๋ยวจะลองดูว่าตานี้เราจะบุกนะครับจะชนะหรือเปล่านะครับเป็นการซ้อมย่อยรอคนอื่นอยู่ยังไม่มาสักทีเสียเวลามาก มาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยให้ทีมเราดีขึ้นหรือเปล่ายึดฐานก่อนเบื้องต้นแล้วเข็นรถ งานลิงต้องมา อ๋อมีคนบอกว่าเล่นแต่ตัวเดิมๆเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก็ได้เล่น reaper แม่งนี่แน่ reaper ก็เป็นตัวละครที่สามารถหายตัวได้นะครับแล้วก็ warp ไปข้างหน้าได้ไกลพอสมควรเลยนะ ยกตัวอย่างสิ่งที่ผมจะ warp ก็คือการ warp ไปข้างบนนู้น เพื่อแอบเข้าฐานมัน เราจะไปป่วนมันด้านหลังแล้วให้เพื่อนเราดันเข้ามาด้านหน้านะครับ ส่วนพี่ตั้มก็จะปะทะจากด้านหน้าเข้าไป
ไม่ผมก็แอบเหมือนกันครับผม
อ๋อเหรอ
<laughs> ผมไม่ปะทะครับผม
warp ไปเลย ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห เซตแม่งแรงสัสๆอะ คาวบอยปืนมันยิงเร็วจังวะ แน่มาก เปลี่ยนแผนแล้วครับผมจะเล่นตุ๋ยแทน
โล่ตาย mei ตายครับผม เป็นละ
เฮ้ยมันจะยิงแล้วเอ้ยเกือบโดนอันตีมัน แซด
พี่ระวังกับดักด้วยนะ
จะพยายามระวังนะ ไปครับ
ตอนนี้ที่ป้อมมีลิงอ่ะ mei อยู่ อืมไม่ได้แฮะ
หัวแตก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  สวยครับ reaper โหดเหมือนกันเว้ย
มังกรมา
ไม่กลัวไม่กลัวมังกร
เฮ้ยย้ายข้างหลังนั่งเลย
ปุ้งปุ้งเรียบร้อยครับ
นัดลิงทางนี้นัดโอ้ยลิงอยู่ตรงนี้
ลิงเหรอ กำลังไปแป๊บ
เอ๊ะผมฆ่าลิงแล้วครับผม
พี่
ไอฮิวอ่ะขอบคุณมากเลยโอ้โห thank you
โอ้ยโดนตุ๋ย
ผมบอกแล้วผมมีซับระดับเทพหรือเปล่า
เก็บได้
ยอดสุดยอด <coughs> เดี๋ยวเอาตัวรอดจากตรงนี้ได้ก่อน
ไม่น่ารอดตรงตีน
ว้า ตอนนี้เราเข็นรถแล้วใช่ป่ะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยป้อมป้อมป้อมระวังระวังอย่าปาไว้อย่าปาไว้
อ๋อนี่เราอยู่กัน4คนเหรอขอโทษอีกคนชื่ออะไรครับแชมป์ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ เมื่อกี้ผมปิดไมค์พี่คุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อ
ใช่สิ <laughs> คุยกับสาวหรือเปล่า
ข้างหน้ามีป้อม
ตอนนี้แชมป์เขาเป็นตัวฮิวให้เรา
เอาอย่าแซวอย่าแซว
ก็ว่าใครฮิวให้เราฮิวเทพมาก ตามติดมาก
ต้องไปตามเบนทอยมาฮิวน่ะ ยิงเข้าข้างหลังพี่
พูดกับใครเนี่ย
สักคนน่ะผมไม่รู้
ฮัลโหลโอ้ยเข้ามา
โอเคป้อมตาย
เดี๋ยว
ไม่ทัน
ป้อมตาย
ป้อมปืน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 แซด
มีอีกป้อมหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวก่อน มีข้างล่าง
รูดแต่พี่
เก็บป้อมใหญ่ไปแล้วนะ เฮ้ยใครฆ่าฮิวกู
โอ้ยเฮ้ยสวยสัตว์เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ไปเก็บไอตัวฮิวให้ warp ผิดเมื่อกี้ กดผิดปุ่มจะกดหายตัวเสือกกด warp
ป้อมอยู่ไหนอะ
ป้อมอยู่ข้างหลังอยู่กับพวกฮิว
ป้อมอยู่พวกฮิวได้ มาพร้อมลิงด้วย เห็นเรายังมันเห็นมันตั้งหลักเราแล้วอะ เอาตรงหน้าให้ได้ก่อน ลิง
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
<coughs> เดี๋ยวผมรอเกี่ยวหมวยมา มันมีน้ำแข็งอีกเว้ย อุปกรณ์เยอะจริง
อัวโอ้มีป้อมปืนอีก ป้อมปืน2อันนะป้อมใหญ่2อัน
<coughs> เอาป้อมเก็บไปแล้วอันนึงป้อมอันที่สองตายแล้วเฮ้ยมันชุบว้ายตายแล้วมันชุบ
ลิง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 
<laughs> โอ้ จะทุบดิวะ
เปลี่ยนตัวแล้วแป๊บนึง ฝั่งมันไม่มีสไนใช่ไหม พี่เล่นเอง เก็บป้อมให้
เซ็งเลยมันมีชุบ
เข็นไปเรื่อยๆก่อนเข็นไปเรื่อยๆก่อน เอาละครับต้องเปลี่ยนเกมนิดนึง เฮียลิง เฮียลิง
เอาดี
พี่ mei เดี๋ยวก่อน อี mei หิวให้หน่อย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  แป๊บ
เหมยตายเหมยตาย
เดี๋ยวรอมันขึ้นรถก่อนซัดแม่งก่อน ไปใกล้รถกันเถอะ
ลิงตาย
โอ้ยอี mei อีหานี่
ตั้งป้อมบนรถแล้วนะพี่
เดี๋ยวเก็บให้
ต้องเก็บตัวฮิวก่อนอ่ะ
โอ้ย โดนแม็กครีเก็บตัวฮิวเหรอ
มันชุบบ่อยมากเลย
ถ้าพี่เล่นลิงอ่ะพี่ไปได้ พยายามจะเล่นตัวเดียวนะครับแต่ว่าน้องๆต้องเห็นสถานการณ์มันต้องเปลี่ยน เราต้อง เอาที่ทำให้เราได้เปรียบนะ ที่มั่นใจในลิงมากกว่า กำลังไปนะครับ เจอละ
ผมพยายาม thank you ครับผมเกือบตาย
ไม่เป็นไร จะเอาฮิวก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวสละเลือดแล้วตาย
โหป้อมดักตรงรถเลยอ่ะ
อะไรรอเกี่ยวอยู่ มาถึงไหนแล้ววะ
นี่มาเพื่อฆ่าฮิวเฮ้ยเราต้องเข็นรถแล้วว่ะ ต้องมีโล่ไหมอ่ะ ถ้ามีโล่จะง่ายกว่าป่ะ ข้างหน้ามีป้อมปืน ยังไม่ตั้งใช่ไหม เรียบร้อยอีเหมย
โอ้ยข้างบนข้างบน
ไปต่อนะ5 4 3 2จะซัดอีเหมยกัน อีเหี้ยมีฮิวนี่ว่ะ เรียบร้อย ข้างแล้ว เชียลิงข้างเจอลิงข้างเว้ย ไอ้เหี้ยแข็งอีก เข็นรถเข็นรถเข็นรถไปเข็นรถไปเข็นรถไป อีน้ำแข็งอีหาจิก
โอ้ย sniper
ตายซะมึง เข็นรถเข็นรถพวกเรา เข็นแล้วแต่เจอลิงอีกแล้ว ฮิวแม่งควรสัตว์ โอ้ยโดนลุมสามตัว
ระเบิดสองเหรอ
เข็นอีกนิดเดียวเร็วจะถึงแล้วเพื่อน ช่วยกันหน่อย30วิ
เห็นไหมลิงตายแล้วเห็นระวังคาวบอย
เข็นไปเข็นไปเข็นไป
ถึงแล้วถึงแล้ว
เยี่ยม เข้าเฟสสุดท้ายแล้ว
สุดยอด ตายเรียบเลย
เก็บฮิวก่อน ตายซะมึงเรียบร้อย
ยาวเลยยาวเลย
ป้อมปืนป้อมปืนมาป้อมปืนมา
งัดดวลกันลิงไปก่อน
ด่วนด่วนด่วน อันตีแล้ว ที่ปวดมันอยู่รีบเข็นมาเลย เหลือสัตว์ สวย
เข็นมาเข็นมา จะอยู่ไกลรถจะอยู่ไกลรถ
เรียบร้อยหมด
เข็นมาเข็นมา
เข็นเลยครับยาวแล้ว อีเหมย อีเหมยตายเรียบร้อย
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ระวังลิงลิงบ้าลิงบ้าเอ้ยลิงมันปัดผมร่วงแล้ว
ผมชุบอยู่ยาวยาวยาว เอ้ยตกตกเอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอากูไม่ลงหรอกลิงเว้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโดนแม็กคี
<laughs> ลงคู่เลย
โอ้ยป้อมปืน
ลงคู่เลยอ่ะ
ใครก็ได้เก็บป้อมปืนหน่อยเร็ว เราไม่มีตัวเก็บป้อมปืนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่ตรงไหนอะพี่
อยู่บนขวาฐานมันเขามีระเบิดมาแล้ว
บนขวาฐานมัน
ระเบิดมาแล้วระเบิดมาแล้ว น่าจะได้เรื่องอยู่
นาทีเดียวนะ
เฮ้ยไม่ใช่พวกเรานี่หว่า
กูเข็นรถอย่างเดียวตอนนี้
ทหารทหารทหาร
ถอยมึงว่างไรเฮียมา คาฮิวได้ละ กำลังยื้อ overtime มันอยู่นะครับ
โอ้ยแข็ง
อยากได้เลือดจุง
ไกลพี่ผมกำลังวิ่งผมกำลังวิ่ง
สวย ป้อมปืนข้างบนหัวป้อมปืนระวัง ไอ้เหี้ยฮิวไอสัตว์มึงตายซะ ไอ้เหี้ยแม่งชุบ
ดันหน่อยดันหน่อย นิดเดียวนิดเดียว
โอ้โหโดนว่ะ โอ้ยมีคนอยู่ไหม 2.5 วิอย่าแพ้โชว์ในคลิปไม่เอา
<laughs> เข้าไปเข้าไป overtime ไม่ดีดีดี
เร็ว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  ulti มาแล้ว
เข้าไปให้มันรี overtime เรื่อยๆเข้าไปให้มันรี overtime เรื่อย
ไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
เร็ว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 
เร็ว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 ได้ overtime อีกรอบไหมน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ๆยิงตายโอกาสนี้แหละ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เออเออเออ เออเออเออไอ้เหี้ยตัวฮิวไอ้สัตว์โอ้ยโดนแข็งแข็งแข็งโอ้ย
ดัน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 
ไอ้
โอ้
โอ้นิดเดียว
ไม่จริงไม่ทันเหรอเนี่ยโถ่
แม่งเอ้ย เจมจนสัตว์
มาแย่ว
โอ้
หลุด
เฮ้ย เนี่ยเหรอที่โดนมันต่อยกันตกอ่ะ
เนี่ยพี่ตกร่วงกันเพียบ
มันไม่ได้กินเราหรอกเราบูทได้อยู่ เฮ้ย เอาตามเบอร์ตองไหมครับ
ดูตั้มเบอร์ตองซะก่อน
บอกนะอัดคลิปทีไรเป็นงี้ทุกที
<laughs>
แต่ถือว่าเข้มข้นนะครับฉิวเฉียดมาก เล่นได้ดีแล้วแต่มันบี้กันอยู่ตรงหน้านั้นน่ะ กดไม่ลงจริงๆ หัวร้อนเลย เอาอยู่คนละฝั่งกันแล้วเหรอ
น่าจะอยู่คนละฝั่งพี่ผม
<laughs> เนี่ยครับมันก็จะขาดแท้งขาด sniper ขาด builder มันก็ต้องเล่นอะไรเทือกๆนี้ไปก่อน งั้นเราเล่น builder
เมื่อกี้เล่นค้างไว้
เล่นตัวนี้บ้างนะครับให้ น้องๆได้เห็น หลายๆแบบหลายๆตัวนะ อันนี้ก็เป็นป้อมเล็กแต่ว่าสามารถเดินยิงได้ด้วยช่วยป้อมตัวเองนะครับ
I foresee great things for you.
ขอสร้างป้อมก่อน
พี่ตั้มถ้าพี่ตั้มจะใช้อันติอะมายืนหลังผมก็ได้
โอเคครับ
แต่ต้องบอกก่อนนะ
ได้ได้ได้
จะตามไปกันให้ไม่ทัน
โอ้
โอ้ยโตเลย
ป้อมแตกชิด โอ้มันมีฟาร่า
ดีว่าดีว่า เอา
โอ้โห
ใครมันดันกระโดดกระเด็นไปสัก
รอก่อน อีห่ากูโยนโล่ให้เสือกกิ้งตัว
<laughs> เอาเหรอเหรอ <laughs> ยิงไม่เอา
เร็วป้อมปืน เลเวล2สิครับ
Masterpiece.
นี่แน่ นี่แน่ ข้างหลังระวังแมคครี armor armor เอาไหม armor เรียบร้อย ว่าไปว่าไปว่าไป อุ้ย อีหาฟาร่า ซ่อมป้อมกันครับ น่าจะมาข้างบนนะ
ข้างบนข้างบนฟาร่าข้างบน
มีตัวฮิวมาด้วยต้องเก็บตัวฮิวก่อน
เฮ้ยฟาร่ากระโดดให้หน่อยดิ <laughs>
เอางั้นเลยเหรอพี่
เก็บฮิวให้แล้ว
เฮ้ยโอ้ แกล้งแพ้ให้หน่อยดิ
โอ้โหล้มมวยล้มมวย
อ๋อเป็นฟาร่านี่เอง
เรามีไส้ศึก
งั้นเราเก็บฟาร่าก่อนเว้ย ป้อมปืนพี่อย่าเพิ่งพังนะลูก กำลังรีบไปอ่ะ มาร์ทเอาโล่ไปด้วย
ครับ
ชิดป้อมพัง ทุบทุบ ทุบ ทุบ
แล้วแล้ว
ทุบ
เมื่อกี้ใครใช้ไอ้ตายขับบอดพี่ตั้ม
<coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเดี๋ยวใช้แล้วจะบอกเฮ้ยทั้งนั้นเพียบเลย
ระวังพี่ระวังผม reload โล่แป๊บ
อย่าลืมเก็บโล่กันด้วยเนอะ
ก็8%แล้วนะ เอายังมัด มัดฟาร่าข้างบน
เอาเลย
เฮ้ยระเบิดระวัง
ระเบิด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  เดี๋ยวระเบิดผมก็กันได้นี่หว่า
อุ้ยโทษที โทษทีไส้ศึก
โอ้ชิต
เฮ้ย
รีบเข้าไปเร็วพวกเรา โอ้แม่งมาข้างหลัง ยันไว้ อีก1 นาทีเอง
อุ้ยโทษที
มาร์ค
<laughs>
โอ้อันตี้ยังสวยอ่ะ
เช็ดแค่ทุกคนมาเก็บโล่ด้วย armor
มีฮันโซคอยลอยๆอยู่ไกลๆระวังระวัง
โตฮันโต
ทุบป้อมปืนแป๊บ โอเค ระวังมังก
ระวังมังกรระวังระวังระวัง
รโอ้ยถากปากกูเลยแสบ
มีคนขอพร <laughs> อุ้ยผมโดนแล้ว
พาหิวได้แล้ว
<coughs> ดีว่ามาทางในตึก อ๋อ sniper มันเปิดเราเขาก็เลยรู้
ว่าไปว่าไป ไปกลัวมันพวกเรา
30 วิครับ
ยันไว้ครับ30 วิเกมนี้
มึงตีตัวโลกก่อนพี่
ไม่เข้ามาก็ไม่ต้องเข้ามาซ่อมปืนก่อนซ่อมปืนก่อน ซ่อมปืนก่อนครับ <laughs> ยันไว้ก่อนลูก มังกรเดี๋ยวโอ้โหเหี้ยเต็มหน้าเลยแสบเต็มหน้าเลย
มังกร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 
หลบไม่ทัน ป้อมยังอยู่เว้ยช่วยหน่อย โอ้ยป้อมแตกกันนะ
โอ้ย ผมโดนแช่
โอ้ย overtime
โอ้ย <coughs> เยอะ
เทเซอร์วิ่งเร็วๆสิลูก เทเซอร์ ไอ้มันเข้าไปยันไว้เว้ยโคตรเจ๋งเลย ศาสตร์โอ้ย
โอ้ยนิดเดียวเอง
เป็นบาสเตียนแล้วเปลี่ยนตัวแล้วครับ
One shot, one kill.
เขารู้ว่าเราเล่นบาสเตียนแต่เขาก็ยิงเราอีก ลืมไปว่า
เฮ้ยอย่าไม่เอาอย่าเราพวกกันเราพวกกันเราจะไม่ยิง
ได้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 
<laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
มีเตรียมกันด้วยว่ะเจ๋งว่ะ
เฮ้ยไม่เอาพวกเดียวกันพวกเดียวกันไม่เอา
อ๋อได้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  มันต้องเนียนๆนิดนึง
<laughs> ตลกวะ เอ้ยฮันโซยกมา อุ้ยอุ้ย เยอะจังเลยอะ
มองศัตรูก่อนแป๊บนึง
โลหมดโลหมด
แม็กครีตายแล้ว
Helden sterben nicht.
เอ้ยยังไม่อยู่เลย
ทำไมมันดันกันง่ายงั้นน่ะ
โดนทุบเต็มหัวเลย
แม่งเอ้ยมังกร
โดนเต็มๆเลยมังกร
No one can hide from my sight. Helden sterben nicht.
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
I see you.
โหเสียจังหวะเลยอ่ะ ไม่แชมป์ทำงี้
แมคครีร่วง
ผมไม่รู้
<laughs>
พี่ผมเพิ่งมาปุ๊บพี่ก็อันตีพอดีอ่ะ
ยากจังเลย
แชมป์เร็วทีมมันจะชนะแล้วกบฏให้หน่อยเร็ว
เดี๋ยวนะเอางั้นเลยเหรอ
<laughs>
โอ้
มีอะไร
อย่างนี้ผมจะโดนอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดเดียวกันพูดเดียวกัน
เฮ้ยตั้มเบอร์ตองยิงเร็ว อ้าวตั้ม
โอ้ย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 
เบอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนทันโซอ่ะ ไม่ได้ละ
ผมเอาจริงแล้วว่ะ สาย defense ต้องมาว่ะ ตั้มเราจะไม่แพ้นะเว้ย
ไม่พี่เราจะไม่ยอม
ทำไมรถมันเข็นมาเรื่อยๆวะ
เรามีกบฏอยู่ในทีมไอ้กบฏนี่ก็ยิงเราจังเลยเดี๋ยวว่าต่อยร่วงเลย
เดี๋ยวมันไม่เนียนไงพี่
<laughs>
ช่วยด้วยเร็วพวกเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าไปดิเฮ้ยปะโถเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนอีก
โดนแช่แข็ง
มันจะมาแล้วเนี่ยต้องเล่นแล้วเนี่ย
แซดมันมาถึงข้างหน้าแล้วเฮ้ย ป้อมปืนว่าไงยิงเร็ว
ไปศึกไปดูให้หน่อยดิมันอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย
โอ้ยมันอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
โอ้ย แป๊บนึงพี่เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เออดูให้หน่อยดิ <laughs>
อยู่หลังรถเนี่ยอยู่หลังรถเนี่ยอีเมอ่ะ
หลังรถนะโอเค
อีเมน่ะ
ได
มีฮันโซ้ด้วย
โอเคตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสอง
เรียบร้อย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ตายสามด้วย
เข็นกลับเข็นกลับนี่ไม่ได้โกงนะครับ
<laughs>
โอ้โคตรลงทุนอ่ะ
อย่าเอ็ดไปอย่าเอ็ดไป
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยเพื่อนมายัง ว่ามา
แช่แข็งแล้ว เหี้ยเกือบตาย
เปิด อุ้ยอุ้ย
โอ้มันอยู่ข้างนอกหมดเลยพี่
โอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> อย่างฮา
อยู่ข้างตึกอยู่ข้างตึก
ข้างขวามาแล้ว
ไหน โอเคโอเค
ข้างขวาข้างขวาพี่แหละ
มันอ้อมมาข้างหลังยัง
ยัง
พี่ดูให้อยู่ข้างหลังอ่ะ
มา
โอเคฮันโตตาย
โดนแล้วพี่โดนละ
เดี๋ยวดูข้างหลังให้
เฮ้ยพี่ผมมีรถถัง
ตัดเลย
แทบตบแทบตบแทบตบ แทบตบมีรถถัง
รถถังหมดแล้วบอก
ตายแล้วผมตายแล้ว
กันให้ เข็นรถก่อน
เมอร์ซี่อยู่ข้างหลังอะเมอร์ซี่อยู่ข้างหลัง
โอเคโอเค
เออขอเลือดหน่อยพระเออ
เข็นรถไปเข็นรถไป40 วิ ไม่ช็อตไม่ใครช็อต นี่นะ
พี่เมอร์ซี่มันแอบอยู่แอบทางขวา
ไม่กลัวครับปักหลักเป็นก้อนแล้ว
30 วิเราจะไม่ซ้ำรอยเดิม
นี่แน่
เฮ้ยคาวบอยลบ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 
ขบอยอันตีพี่ขบอยอันตี
น้ำแข็งอยู่
ดีดีดีพี่นัทน้ำแข็งสุดยอด จบแล้ว
อันตีใส่ด้วยนี่แน่มึง ลุยลุยลุยฆ่ามันโอ้ย
เอาโดนเหรอขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ตายหาหมดเลย
โอ้
โหดศาสตร์โหดศาสตร์
มันต้องคอมเมนต์ไส้ศึกแล้วเนี่ยถ้ามีให้โหวตเนี่ย
ได้ป่ะได้แต้มอ่ะเดี๋ยวกดให้
ถ้ามีต้องกดให้ผมแล้วเนี่ย
ให้พี่นัทแล้วกันเอาไปพี่
พี่นัท
Thank you
งานดี
ไม่กล้าลงเลยเฮียคลิปนี้
พี่นัทลงไปนะเกมเมื่อกี้ตลกตลก
จะดีเหรอ
ดีพี่อย่างฮา
แม่งโหดมากอ่ะรัวแน่ๆครับไปหมดทั้งพันมือเลยครับอาชิรามะ ก้าวหางจะทำยังไงวะเขาแทงรัว กูต้องรัวอีกเหนื่อยกูอีกเหนื่อยกูอีก โอ้ย เรียบร้อยครับ